คุณผู้ชมคะนี่เป็นคลิปภาพและข้อความที่เพจบิ๊กเรียนโพสต์เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมค่ะ ระบุว่ามีตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์นั่งอยู่ที่มุมมืดๆบนโรงพัก ยื่นข้อเสนอจ่ายจบเป่าเมาแล้วขับ 5,000 บาท ส่วนบุหรี่ไฟฟ้า 4,000 บาท ไม่ต้องเข้าห้องขัง ไม่ต้องถูกดำเนินคดี แต่หากไม่มีเงินเข้าห้องขังอย่างเดียว ใครจ่ายแล้วกลับบ้านได้ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ตามมาอย่างมากค่ะ ก่อนที่พันตำรวจเอกโกมินสิงห์ขาวรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ได้เรียกประชุมตำรวจชุดป้องกันและปราบปราม พนักงานสอบสวนกว่า100 นาย เพื่อสืบหาตัวบุคคลที่อยู่ในคลิปมาสืบสวนหาข้อเท็จจริง ล่าสุดผลการสืบสวนออกมาแล้วค่ะ พบว่าตำรวจ 11 นายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว เรื่องนี้ทำให้พลตำรวจตรีชาญวิทย์กนกนาค ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ลงนามคำสั่ง โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 13 67 68 และ 92 แห่งพรบตำรวจแห่งชาติปี 2565 และระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี 2566 ให้ข้าราชการตำรวจ 11 นาย ตั้งแต่ 10 ตำรวจตรีไปถึงร้อยตำรวจเอก สังกัดสภ.เมืองนครสวรรค์ ไปปฏิบัติราชการที่สถานีตำรวจ ทั้งในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ โดยขาดจากต้นสังกัด เช่นสภ.บางละมุง สภ.ลาดยาว สภ.ก้าวเลี้ยว และสภ.นิคมเขาบ่อแก้ว ส่วนตำรวจอีกหนึ่งนายที่นั่งอยู่ในมุมมืดบนโรงพัก ยังอยู่ในการสอบสวนของคณะกรรมการ คาดว่าน่าจะรู้ผลไม่เกิน 15 วันค่ะ